ด้วยนะครับ คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างในกล่องนะครับ อย่างที่ผมได้มาตอนนี้ก็คือจะมีถังม็อบนะครับ แล้วก็ไม้ม็อบนะฮะแต่ขออนุญาตพูดถึงถังม็อบก่อนละกัน เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญในการใช้งานนะครับ ตัวของถังม็อบเนี่ยนะผลิตจาก stainless steel อย่างดีนะครับ แล้วก็ผสมไปด้วยตัวขอบตรงนี้เนี่ยพลาสติกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดูมีความสวยงามและมีความหรูหรา แล้วด้านในเนี่ยให้ดูพี่ให้ดูด้านในเลยนี่นะครับ สวยงามเขาเคลือบกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะดูจากการใช้งานนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าหลุมแล้วกัน 2 หลุมตรงนี้นะฮะจะมีทั้งหลุมที่เอาไว้สำหรับปั่นซักนะครับ แล้วก็หลุมที่เอาไว้สำหรับปั่นหมาด หลุมที่เอาไว้สำหรับปั่นหมาดเนี่ยคุณสามารถเอาออกมาซักล้างทำความสะอาดให้มันหมดจดได้โดยการถอดดึงออกมาเลย เวลาดึงออกเนี่ยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะเขาจะมีพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีหูหิ้วแบบนี้เห็นไหมอันเล็กๆนะสำหรับดึงตัวหลุมปั่นหมาดออกมาก็ดึงออกมาได้เลยง่ายๆนะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมดึงออกมาทีนี้เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้นะฮะหมดทุกสัดส่วนเลย ตัวของหลุมเนี่ยก็ผลิตมาจาก stainless steel เนื้อดีเหมือนกัน และก็เคลือบกันสนิมด้วยเรียบร้อยนะครับ และดูตัวถังสามารถทำความสะอาดได้เขาเรียกว่าทุกอณูเลยในนี้นะฮะไม่มีคราบไม่มีเศษแบบว่าให้หมักหมมให้เหม็นอยู่ในนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเวลาเราใส่น้ำไปเต็มแล้วเนี่ย ด้านนี้ตัวจุกซิลิโคนสามารถปล่อยน้ำออกได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสะดวกสบายนะสำหรับการใช้งานหรือว่าซักล้างนะครับอเนกประสงค์เลยนะฮะความยาวอยู่ที่ 42 เซนติเมตรนะฮะความกว้างของถังม็อบอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงจากจุดนี้ถึงจุดนี้อยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะฮะนี่คือขนาดของเขาซึ่งกระทัดรัดนะครับไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กไปนะ นอกจากนี้นะฮะเวลาเราเอาไปถูนะครับในสถานที่ต่างๆ เขาก็ยังดีไซน์มาในเรื่องของล้อด้วยนะครับ ซึ่งสามารถลากเคลื่อนที่ไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องยกนะครับ ซื้อครั้งเดียวใช้งานไปยาวๆเป็นปีเลยและไม้ม็อบก็ทำมาจาก stainless steel เหมือนกัน และเป็น stainless steel ที่โอเคเฮ้ย ที่อื่นเขาก็เป็น stainless steel เหมือนกันแต่ที่อื่นเนี่ยข้อของเขาเนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อนะ แต่ความพิเศษของ ST Spin Mop คือการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยนะครับไม่มีข้อต่อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือการใช้งานเวลาถูพื้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมียางตรงนี้สำหรับกันลื่นนะครับ
ใครสนใจนะคะ สั่งมาได้ค่ะที่ Line ID @overclean นะคะ OVERCLEAN ค่ะ หรือว่าจะทัก inbox มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ